ขณะนี้เวลาประมาณ7:13 นาทีนะคะ เรากำลังรอที่จะขึ้นรถ รถจะมารับตอน7:30นะจ๊ะเรามีทัวร์วันนี้นะคะ เราจะไปกันที่ไชเตนค่ะ ไชเตนถ้าใครเคยได้ยินบ่อยๆ ก็จะมี Fitz Roy นะคะ ที่ไม่ใช่แค่ Fitz Roy นะคะ ก็คือมีน้ำตก มีอะไรให้ดูมากมายเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวไปกับพวกเรากันนะจ๊ะ
สำหรับคนที่งงนะคะไชเตนคืออะไรไชเตนคือหมู่บ้านนะคะที่มีภูเขา Fitz Roy ภูเขา Fitz Roy เนี่ยเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่บน Patagonia ตอนใต้นะคะ อยู่ระหว่างอาร์เจนตินากับชิลี
ไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ฟ้าจะเปิดให้เราเห็น Fitz Roy หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันเนาะ เมื่อกี้นะคะคือเราขึ้นมาสูงมากๆ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะจะมีวานาโก วานาโกเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับลามะนะคะ ซึ่งมีเยอะมาก แต่ว่าเราได้เห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็นนะคะ ก็คือเขาทำรั้วเพื่อไม่ให้วานาโกข้ามมาตรงฝั่งถนนนะคะ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ข้ามแล้วข้ามไม่พ้นนะคะ ก็คือแห้งกรังตายอยู่ที่รั้วลวดหนามนะคะ น่าสงสารมากๆ
วานาโกคืออะไรนะคะ วานาโกคือสัตว์จำพวกอูฐนะคะ เป็นสัตว์พื้นเมืองทางอเมริกาใต้ ซึ่งมีความใกล้ชิดกับลามะนะคะ แล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ชื่อว่าวิคุนยานะคะ เนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าอยู่ในระดับความสูงที่สูงกว่า
อุ้ยมีตายเป็น10เลยค่ะ ข้างบนภูเขาเห็นไหมอ่ะ ที่เป็นสีขาวๆตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นสีขาวๆไหมคะ อันนั้นน่ะคือวานาโก้นะทำไมมันตายเยอะมากเลยอ่ะ
เขามาแวะที่นี่เผื่อใครจะกินกาแฟ เออล่ะ เออล่ะ น้อง Everyone say hi to you เหรอน้อง อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เอ้ยใครมาก็ต้องทักทายใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
It's so cute.
มันน่ารักจังเลยอะตือเรามาพูดถึงหมู่บ้านไชเตนกันหน่อยนะคะ หมู่บ้านไชเตนเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในจังหวัดซานตาครูสประเทศอาร์เจนตินานะคะ ซึ่งอยู่ในแถบอุทยานแห่งชาติลอสกาซิเลสนะคะ หมู่บ้านนี้เนี่ยได้รับเลือกให้เป็นเมืองหลวงแห่งการเดินป่านะคะ เพราะว่าเหตุผลเดียวที่เขาดำรงอยู่ได้เนี่ยคือการท่องเที่ยวค่ะ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่นี่เนี่ยเป็นฐานในการเดินขึ้นไปดู trekking Fitz Roy หรือว่าไปดูทะเลสาบนะคะ ที่นี่เนี่ยจะมีประชากรอยู่จริงๆจะอยู่ตลอดทั้งปีเนี่ยประมาณแค่ 350 คนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยหิมะจะตกล้อมรอบเมืองเลยนะ บ้านส่วนใหญ่เนี่ยโครงสร้างจะเตี้ยมากๆ ถนนเนี่ยทำจากหินและดินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
เขามีโชว์ the map ด้วยค่ะว่าแต่ละที่เนี่ยชื่ออะไรบ้างนะจ๊ะทรายก็จำชื่อไม่หมดหรอก แต่ว่าข้างหน้าวันนี้เรามีโอกาสเห็น Fitz Roy นะคะ บรรยากาศดี
Entonces,
วิวสองข้างทางคือสวยมาก สวยแบบตายไปเลยสวยจริง พอเข้ามาใกล้ๆแล้วเพิ่งจะเห็นค่ะว่า Fitz Roy มองไม่เห็นยอดนะ ถูก clover ถูกบดบังด้วยก้อนเมฆนะคะ
Vamos a atravesar otro
ทุกคนเราโชคดีมากค่ะ ฟ้าเปิดเห็นยอด Fitz Roy แล้ว พวกเราโคตรโชคดีเลยค่ะ เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะครึ้มทุกอณูตรงทุกฝั่งเลยนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งจะมาเปิดเมื่อแบบไม่กี่นาทีมานี้นะคะ แล้วก็ในพื้นที่area เนี่ยเขาเรียกว่าชันเตนคำว่าชันเตนแปลความหมายว่า smoking mountain นะคะ ก็คือเป็นภูเขาที่มีเมฆหมอก all the time ตลอดเวลานะคะ clover อยู่ โอ้ยถ่ายบนรถตื่นเต้นมาตั้งนาน โอ้ยอันนี้ของจริง สมชื่อจริงๆค่ะ เป็นภูเขาที่มีควันตลอดเวลานะคะ ขนาดฟ้าเปิดเนี่ยยังมีควันปุ๊กปุยปุ๊กปุยอยู่ข้างบนเลยนะคะทำไม Fitz Roy ถึงดังนะคะ Fitz Roy เนี่ยความมีชื่อเสียงเนี่ยจะคล้ายๆกับ Patagonia โตเลสเดไปเนตของชิลีนะคะ จะคล้ายๆชื่อเสียงพอๆกันเลย ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวอเมริกาใต้แล้วมาไม่ถึงชิลี Patagonia และอาร์เจนตินา Patagonia ที่ Fitz Roy หรือว่าที่โตเลสเดไปเนตเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงอเมริกาใต้นะคะ ถ้าใครเป็นสาวก Patagonia แท้ๆจริงๆนะคะ ต้องเก็บ Patagonia ทั้งฝั่งชิลีและฝั่งอาร์เจนตินานะคะ เพิ่งรู้ว่าเราจะได้ Little Trekking ด้วยค่ะ
Es solamente hay una presión.
ได้มาแล้วค่ะ
Cuando lleguemos a la cima, ¿sí?
ดูเส้นทางค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เขาขึ้นไปทางนี้ปุ๊บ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 เป็น trekking ง่ายๆ เดินเขาง่ายๆ ที่ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าเหมือนขึ้นไปบนเนินนิดนึงเพื่อดูวิวของ Fitz Roy ในมุมสูงนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นภูเขาอื่นๆด้วยเนาะ ไม่ยากมาก แต่เขาก็บอกว่าก็ถ่ายรูปก็ระวังระวังเดินให้ระวัง เพราะบางคนก็แบบว่ามัวแต่ถ่ายรูปใช่ไหม ก็ไม่ได้เดินดูทางไง แล้วมันขึ้นเขานิดนึงมันก็ขึ้นเขา ตกเขานะ โอ้ยทุกคน ขึ้นไปอีกนะเนี่ย ขึ้นไปอีก มีบางคนเดินกลับด้วยนะคะ มีคุณพี่ผู้หญิงสองสามท่านนะคะ ที่มากับกลุ่มเดียวกับเรา เขาบอก เขาคุยกันนะ จะเวียแปลให้ฟังเขาบอกว่า ฉันไม่ได้เตรียมตัวมา ฉันไม่ได้เตรียมน้ำมา ฉันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ฉันไม่พร้อมสำหรับสิ่งนี้ แล้วเขาก็เดินกลับไปเลย วิวดี สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ เออ เย็นๆ คล้ายๆกับน้ำแข็งใสเลยค่ะ
En algún lado capaz que
ตรงจุดนี้จะอันตรายแล้วนะคะ จะหยุดถ่ายก่อนเนาะ ขอเดินก่อนนะคะ เห็นวิวเมืองไชเตนด้วยค่ะ จากมุมสูงเนาะ แล้วก็ Fitz Roy แต่แน่นอนนะคะ เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ สามารถขึ้นไปออได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นกันจ้า จ้าดา วิวเมืองไชเตน แล้วก็ภูเขา Fitz Roy ค่ะ จ้าดา
Sí, a la derecha.
อีกที่หนึ่งที่เขาจอดให้เราลงเดินนะคะ ก็คือเราจะเดินขึ้นไปดูน้ำตกกันจ้า 500 เมตรเอง เดินไม่ไกลเลย ว้า น้ำตกแช่แข็ง น้ำที่ตกลงมาเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ